สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเช้าวันนี้เรามาดูถึง the most powerful prayer in the New Testament ก็คือคำอธิษฐานที่มีความ สำคัญมีพลังมากที่สุด คำอธิษฐานหนึ่งซึ่งเป็นคำอธิษฐาน ที่ดูเหมือนว่าจะสั้นที่สุดในพระคัมภีร์ก็ว่าได้ แต่ คนผู้นี้ใช้เวลากับพระเยซู ประมาณ ห้าหก ชั่วโมง และสถานที่ที่เขาพบกับพระเยซู ก็คือบนไม้กางเขนที่ภูเขาโกลโกธา พี่น้องคง นึกได้ใช่ไหมครับ ว่าคนคนนี้ก็คือโจรบนไม้กางเขนนั่นเอง พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกา บทที่ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นบทก่อนสุดท้ายนะครับ ข้อที่สามสิบเก้าผมจะอ่านเรื่อยไปจนจบในบริบทนี้นะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าผู้ร้ายคนหนึ่งที่ถูกตรึงไว้ จึงพูดหมิ่นประมาทพระองค์ว่า เจ้าเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือ จงช่วยตัวเองกับเราทั้งสองให้รอดเถิด แต่อีกคนหนึ่งห้ามปรามเขาว่า เจ้าไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือ พระเจ้าก็ถูกลงโทษเหมือนกัน และเราทั้งสองก็สมควรกับโทษนั้นจริง เพราะเราได้รับผลสมกับการกระทำ แต่ท่านผู้นี้ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แล้วคนนั้นจึงทูลว่า พระเยซู ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในแผ่นดินของพระองค์พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า วันนี้ ท่านจะอยู่กับเรา ในเมืองบรมสุขเกษมพี่นะครับผมขอเน้นข้อสี่สิบสอง สี่สิบสามนะครับแล้วคนนั้นจึงทูลว่า พระเยซู ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในแผ่นดินของพระองค์พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าวันนี้ ท่านจะอยู่กับเรา ในเมือง บรมสุขเกษมพี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บันทึกถึงคำอธิษฐานของโจรบนไม้กางเขนครับซึ่งสั้นแต่ว่าในบริบทพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเห็นว่านี่คือคำอธิษฐานที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดคำอธิษฐานหนึ่งเพราะว่าพูดสั้นๆโดยใช้ภาษาอังกฤษ ก็คือคำว่า remember me remember me ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์ ซึ่งเป็นคำอธิษฐานสั้นๆที่อยู่ บนไม้กางเขนถ้าจะเป็นคำอธิษฐานของพวกเราในทุกวันนี้ก็คงจะต้องเรียกว่าเป็น death bed prayer ก็คือคำอธิษฐาน ของผู้ที่กำลังใกล้ความตายเรียกว่า death bed ก็คือเตียงที่นอนรอความตายไม่ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาลในห้อง ไอ ซี ยู หรือแม้กระทั่งการเตรียมตัวตายอยู่ที่บ้านพี่น้องครับในวันนี้เราจะมาศึกษาดูแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าให้กับพี่น้องแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาขอเชิญพี่น้องที่จะร่วมกันร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
แสงแห่งจิตข้าคือพระผู้ไทย ไม่มีมืดถ้าพระองค์อยู่ไกล อย่าให้โลกเป็นเหมือนเมฆบังตา กันพระองค์ไว้ จากใจ ของข้า ขออยู่กับข้าแต่เช้าจนเย็น เพราะนอกพระองค์ผู้อื่นไม่เห็น สถิตกับข้ายามดึกไกลมา เพราะนอกพระองค์กลัวมรณะ หากข้าพระองค์ได้หลงทางไป ร้องหาพระองค์ผู้ทรงช่วยได้ โอ้พระเจ้าข้าขอทรงโปรดฟัง ขออย่าให้ลงทำบาปอีกที โปรดช่วยคนเจ็บบรรเทา คนจน ด้วยมหาพรอันมากเหลือล้น ให้ผู้ทุกข์ยากนอนหลับสบาย หลับดังทารกผ่องแผ้วสดใส สถิตไกลกลา อวยพรเมื่อตื่น ก่อนข้าทำการงานสิ่งใดอื่น จนข้าได้ถึงที่อยู่มงคล เต็มด้วยความรักพระเจ้าเบื้องบน
แท้จริงแล้วก่อนที่โจรผู้นี้จะอธิษฐานว่าขอโปรดระลึกถึงข้าพระองค์ด้วยเถิดนั้นก่อนหน้านี้มีการคุยกันระหว่างโจรสองคนซึ่งพระเยซูอยู่ตรงกลางและโจรสองคนนี้ก็ถูกตรึงกางเขนพร้อมกับพระเยซูและเขาได้คุยกันว่าผู้ร้ายคนหนึ่งที่ถูกตรึงไว้พูดหมิ่นประมาทพูดหมิ่นประมาทพระเยซู ว่าเจ้าเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือ จงช่วยเรา ช่วยตัวเองด้วยแต่ว่าโจรผู้นี้ครับ ที่อธิษฐานว่าขอ โปรดระลึกถึงก่อนที่เขาอธิษฐานนั้นเขาห้ามปราม โจรอีกคนหนึ่ง บอกว่าเจ้าต้องเกรงกลัวพระเจ้าสิเจ้าไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือ เพราะเจ้าก็ถูกลงโทษเหมือนกันและเราสองคนก็ถูกลงโทษเหมือนกันและเราทั้งสองคนนั้นก็สมควรกับโทษนั้นจริงๆเพราะเราได้รับผลสมกับการกระทำของเราแล้ว แต่พระเยซูท่านผู้นี้ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย พี่น้องครับจาก คำอธิษฐาน ของโจรผู้นี้ ก่อนหน้านี้โจรผู้นี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขารู้ว่าตัวเขานั้นเป็นคนบาป เขากำลังรับโทษสมกับที่เขาทำและสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือเขากำลังห้ามปรามโจรอีกคนหนึ่งที่กำลังดูหมิ่นเหยียดหยาม พระเยซู ความชัดเจนที่เราเห็น จากคำพูดที่อยู่บนไม้กางเขนนั้น เราจะต้องอย่าลืมว่าเป็นคำพูดที่จริงใจ เป็นคำพูดที่ออกมาขณะที่เขากำลังเจ็บปวดอยู่ โจรทั้งสองคนเขากำลังเจ็บปวดเช่นเดียวกัน และเขากำลังรอความตายอยู่ คนหนึ่งปฏิเสธพระเยซู แต่คนหนึ่งขอพระเยซูให้ระลึกถึงเขา พี่น้องครับมีนัยสำคัญมากครับ สำหรับ คนสองคนนี้ซึ่งเป็นโจรจะเป็นตัวอย่างเป็นบทเรียนของเราในวันนี้บางคนนั้นพบกับพระเยซู บางคนอยู่ในความเจ็บปวดบางคนมีประสบการณ์กับพระเจ้าหน้าต่อหน้ามีความสัมพันธ์ กับพระองค์ในระดับหนึ่งแต่บางคนนั้นก็ไม่กลับใจส่วนบางคนครับเขาสำนึกผิดเขากลับใจ นั่นก็คือโจรบนไม้กางเขน ที่ร้องเรียก ขอพระเยซูระลึกถึงเขา และนั่นเป็นที่มาของคำอธิษฐานทูลขอการวิงวอนที่สั้นที่สุดแต่ว่ามีประสิทธิภาพทรงพลังที่สุดเป็นคำอธิษฐานที่ทรงพลังมากที่สุด คำอธิษฐานหนึ่งในพระคัมภีร์ครับ และเป็นคำอธิษฐานที่ได้รับคำตอบทันทีด้วย มาดูโจรคนนี้ครับ สิ่งแรกก็คือว่า เขาไม่ได้เป็นอาชญากรในลักษณะของ ผู้ที่ทำผิดในคดีใหญ่ๆครับ เพราะเนื่องจากว่าอาชญากร ซึ่งในภาษากรีกนั้น มีความหมายว่า เป็นผู้ที่กระทำผิดกฎหมายจริงๆแล้วอาชญากรที่เป็นพวกฆ่าคนพวกที่เป็นคดีอาญา เขาไม่ได้ถูกตรึงกางเขนนะครับในสมัยของจักรวรรดิโรมัน มีแต่เพียงทาสครับหรือผู้ที่ทรยศ ต่อจักรวรรดิโรมันเท่านั้น ถึงจะถูกตรึงกางเขน ทาสที่ทรยศกับนาย หรือ ประชาชนที่ทรยศต่ออำนาจของจักรวรรดิโรมัน ปกติแล้วอาชญากร เวลาที่ทำผิดกฎหมาย อาชญากรในที่นี้หมายถึง คนที่ ฆ่าคนหรือทำผิดทางอาญา พวกเขามักจะถูกเฆี่ยนตีแล้วถูกนำไปตัดแขนตัดขานะครับ บางคนทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ถึงตาย พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาชญากร ในสมัยจักรวรรดิโรมัน แต่โจรคนนี้เป็นอาชญากรในความหมาย ของผู้ทรยศ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาได้ เป็นกบฏ ต่อนายของเขา หรือมิฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นกบฏต่อแผ่นดิน และนั่นคือโทษที่สูงที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในภาษาอาราเมกนะครับพูดถึงความผิด ของ บรรดา ทาส หรือใครก็ตามที่พยายามทำร้ายหรือฆ่าเจ้านายของตนเอง และนี่ครับคือข้อหาที่ โจรทั้งสองคนบนไม้กางเขนนั้น ได้รับการพิพากษาจนถึงความตาย ฉันใดฉันนั้นครับ ให้เรามาดูพระเยซูเนื่องจากพระเยซูไม่ใช่ทาสครับแต่พระเยซูต้องถูกตรึงบนไม้กางเขน ในฐานะที่พระองค์เป็นผู้ทรยศต่อจักรวรรดิโรมันและนี่คือเหตุผลที่พวกเขา ได้ ทำป้าย แล้วติดเหนือศีรษะของพระเยซูบนไม้กางเขนว่ากษัตริย์ของพวกยิวชาวโรมัน กำลังประกาศ ศักดาศักดิ์ศรีของโรมัน ที่เขาสามารถ จับกษัตริย์ที่ทรยศของพวกยิวมาตรึงกางเขนได้ นั่นคือข้อหาที่พระเยซูได้รับ จากจักรวรรดิโรมัน และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระเยซูครับก็คือการถูกตรึงที่กางเขน กลับมาดู มาถึงชายคนนี้ซึ่งเป็นโจรบนไม้กางเขนที่ขอให้พระเยซูระลึกถึงเขาผู้ชายคนนี้ หรือโจรคนนี้กำลังบอกว่าเขาเองนั้นสมควรได้รับชะตากรรมของเขา และเป็นไปได้มากครับ ที่โจรบนไม้กางเขนทั้งสองคนนี้พยายามที่ทำร้ายหรือฆ่านายของเขาแต่ตอนนี้กำลังถูกตรึงไม้กางเขนอยู่ครับ เพราะการกระทำของเขาแต่ทาสหรือโจรคนนี้ยอมรับว่าเขาสมควรตาย เพราะการกระทำของเขา และเขา สารภาพบาปต่อหน้าพระเยซูบนไม้กางเขนครับ การสารภาพบาปของเขายังแสดงถึงการกลับใจด้วย และในที่สุดเขายอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าเมื่อเขาเรียกหาพระองค์และขอให้พระองค์ remember เขาระลึกถึง ตัวเขาพี่น้องครับโจรคนนี้ซึ่งผมไม่อยากเรียกว่าโจรครับ ผมอยากเรียกว่าทาสคนนี้ ไม่ได้ขอให้พระเยซูระลึกถึงเขา เมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์เพื่อวัตถุประสงค์ให้ แค่ให้พระเยซูจำเขาได้ ไม่ใช่ครับ แต่คำว่าจำในภาษาอาราเมกนั้นก็คือจำเพื่อวัตถุประสงค์อย่างหนึ่ง คำว่า remember มีคำว่า remember ในภาษาอาราเมกนะครับ หมายถึงจำอย่างมีวัตถุประสงค์ชายคนนี้รู้จักพระเยซูมากกว่านี้นะครับ เขาจะชื่นชมและมีความสนิทสนมกับพระเยซูอย่างแน่นอนเพราะว่าการกลับใจของเขานั้นก็เป็นเบื้องต้นที่เขาได้รับความรอดแล้วเขาไม่ได้ขอขึ้นสวรรค์นะครับแต่เขาขอการอภัยโทษและนี่ครับคือสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับคนที่กำลังจะกลับใจใหม่เราต้องขอการอภัยโทษเราต้องขอให้พระเจ้ายกโทษของเรา การขอให้พระเจ้ายกโทษให้กับเรานั้นจะต้องเป็นเหมือนทาสคนนี้ครับก็คือการสารภาพบาปการรู้ตัวว่าตัวเองมีบาปช่วยตัวเองไม่ได้แล้วเพราะว่าอยู่บนไม้กางเขนแต่มีผู้หนึ่งที่กำลังอยู่บนไม้กางเขนเหมือนกับเขาก็คือพระบุตรของพระเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเยซูคริสต์สามารถช่วยเราได้หลายครั้งทีเดียวนะครับพวกเราคริสเตียนบางคนดูเหมือนว่าจะมุ่งความสนใจไปที่สวรรค์อย่างเดียวแต่พระเยซูกลับบอกทาสคนนี้ผู้ที่กลับใจบนไม้กางเขนพระเยซูตรัสว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษมพี่น้องครับการกลับใจมีผลของการกลับใจนั่นคือการยกโทษบาปเมื่อเรากลับใจแล้วเราเทินพระเยซูที่จะเข้ามาประทับอยู่ในชีวิตของเราจนคนนี้ไม่ได้มีโอกาสติดตามพระเยซูไปไหนต่อไหนนะครับในโลกนี้เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ต้องตายแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่พระเยซูมอบให้กับเขาก็คือวันนี้การอยู่ด้วยจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาดีๆนะครับการอยู่ด้วยได้เกิดขึ้นแล้วณเวลานั้นพี่น้องครับเขาอยู่กับพระเยซูพระเยซูกำลังต้อนรับเขากำลังโอบกอดเขาให้เป็นของพระองค์ศาสนาต่างๆก็มีสวรรค์ของตนนะครับแต่ว่าสวรรค์ของพระเยซูคงจะไม่เหมือนกับสวรรค์ของศาสดาอื่นๆหรือความเชื่ออื่นๆแต่สวรรค์ของพระเยซูนั้นเป็นเมืองบรมสุขเกษมซึ่งเป็นเมืองที่บริสุทธิ์เป็นที่ที่พระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาและตลอดไปที่ใดที่มีพระเยซูอยู่ที่นั่นก็คือสวรรค์พี่น้องครับบนไม้กางเขนก็ถือว่าเป็นสวรรค์ของทาสคนนี้เพราะพระเยซูอยู่ด้วยพี่น้องเคยจำเพลงเพลงหนึ่งไม่ได้ไหมครับว่าที่ใดที่มีพระเยซูอยู่ด้วยนั่นก็เหมือนสวรรค์นั่นเองเป็นสวรรค์ในเชิงจิตวิญญาณตามความหมายของจิตวิญญาณนั่นคือสวรรค์เพราะว่าพระเยซูอยู่กับเราความตายนั้นเป็นแค่การเปลี่ยนผ่านไปสู่การรับรู้ ถึงการประทับของพระเยซูมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองการตายนั้นหรือความตายนั้นเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านไปสู่การรับรู้ถึงการประทับอยู่ของพระเยซูมากขึ้นนั่นเอง ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบห้านะครับบอกว่าโอ้ความตายเหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหนโอ้ความตายชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหน คำว่าเหล็กในนะครับในภาษากรีกนั้น เป็นเหมือนกับเป็นของแหลมๆครับหรือประตักแต่ในภาษาอาราเมกนะครับ มันแปลว่าแบกของอยู่หรือเป็นภาระพี่น้องครับชายคนนี้ทาสคนนี้กำลังตายด้วยภาระบาป ที่เขารู้ว่า เขาทำบาป และนี่คือสิ่งสำคัญครับก็คือการกลับใจใหม่นั่นเองพี่น้องครับการกลับใจใหม่บนไม้กางเขนของทาสผู้นี้หรือที่เราเรียกว่าโจรผู้นี้เป็นสิ่งที่ อัครสาวกอัครทูตเปาโล หมายถึงเมื่อเขากล่าวว่าโอ้ความตายเหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหนโอ้ความตายภาระของเจ้าค่าจ้างของเจ้าอยู่ที่ไหน หมดแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าพระเยซูผู้ได้รับแบกบาปของทาสคนนี้ บนไม้กางเขนนั้นพระเยซูสิ้นพระชนม์จ่ายค่าจ้างของความบาปจ่ายภาระของความบาป ความบาปจึงไม่เป็นภาระของเราอีกต่อไปความบาปจึงไม่ใช่เป็นเหล็กในเป็นของที่เราต้องแบกต่อไปพี่น้องครับพระเยซูตรัสกับผู้ที่กำลังจะตายอย่างทรมานบนไม้กางเขนว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วภาระแห่งความตายถูกยกขึ้นแล้ว แล้วท่านจะอยู่กับเรา ในเมืองบรมสุขเกษมหรือพาราไดซ์นั่นเองทาสคนนี้พี่น้อง เขาสามารถหลับตา ลง และใช้เวลาช่วงสุดท้ายของเขา อย่างสงบสุขราวกับว่าเขาอยู่ใน สวนที่สวยงามพาราไดซ์ก็คือสวนสวรรค์จากนั้นเขาก็รู้สึกถึงอ้อมแขน ของใครบางคนที่โอบรอบตัวเขาและเมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเขาก็เห็นว่า เป็นพระเยซู ที่พูดง่ายๆพูดคำสั้นๆบอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าหรือเราบอกสัญญาเรา สัญญาว่า เจ้าจะอยู่กับเราพี่น้องครับความตายนั้น ไม่ได้มีไว้ให้เรากลัวนะครับพระเจ้าอนุญาตให้เกิดความตายเราจะต้องสำเร็จการศึกษาและเข้าใจความหมายของความตายหลายๆคนใช้เวลาทั้งชีวิต หลายปีหลายสิบปีนะครับ ยังไม่เข้าใจความตายเมื่อศึกษาเกี่ยวกับความตายพี่น้องครับ เราจะไม่ออกจาก ห้องเรียนแห่งความตายนี้จนกว่าความตายจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับอย่าลาออกนะครับศึกษาต่อไปให้จบหลักสูตรครับ เมื่อเราเรียนจบหลักสูตรสำเร็จการศึกษาเราจะเข้าใจความหมายของการพลัดพรากขณะที่เรากำลังอยู่ ในเดทเบดอยู่ในช่วงเวลาสุดท้าย ของชีวิตของเรา เราจะรู้ว่าการพลัดพรากนั้น เป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง เพราะว่าเราจะพบกันอีกในเมือง บรมสุขเกษมความตายจะไม่มีเหล็กในไม่เป็นภาระอีกต่อไปครับเพราะว่าเราอยู่บนสวรรค์แล้ว โดยมีพระเยซูอยู่ในเรา อยู่ กับเราพี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้ได้เข้าใจความหมายของความตาย การกลับใจใหม่ และการที่เราจะอยู่กับพระเจ้าในเมืองบรมสุขเกษม ขอพระเจ้าอำนวยพระพร ผมอยากจะเน้นครับให้กับพี่น้องว่าให้เราอธิษฐานว่า ขอโปรดระลึกถึงข้าพระองค์ ด้วยเถิด พระองค์เจ้าค่ะขอโปรดระลึกถึงข้าพระองค์ด้วยเถิด Please Lord remember me remember me พบกันใหม่ ในวันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ